สวัสดีนะครับ เช้าวันศุกร์ที่ สิบหนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด พี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ตลาดนัดโคกระบือ ตำบลคำเตย อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธรนะครับ อืม อืม ให้ราคากัน นะครับ ลูก
ลูกมันนะ
อืม ลูกแรกแม่ลูกลูก ผู้นะครับ ครับ ทางนี้เพียงใดเพิ่นต่อกันไป อืม อืม แม่ลูก หมื่นสี่
ผู้ขายยังบ่มีอยู่เนาะ
อืม อืม แม่ลูก แม่ลูกเจ้าบาทนะครับ
หมื่นเจ็ดพันห้าครับ
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยมันนะแม่ลอย
ลูกก็ได้เจ็ดพันแล้วตัวครับ
ครับ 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 คุณนะ
แม่ก็สดดี
แม่ก็สดดีนะครับ ลูกผู้นะครับ ลูกตัวที่สองนะครับ ครับหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ร้อยห้าสิบอยู่นะ
ร้อยห้าสิบกว่าครับ
ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดสาม
ศูนย์เจ็ดสาม
หนึ่งสี่แปดศูนย์
หนึ่งสี่แปดศูนย์พี่น้องสนใจดู รถตื่นรถถอยนะครับ นะครับ นมซีนมสวยนะเครื่องดำนะครับ หัวขาวเท่าโบดนะครับ ขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำเต็มอยู่นะครับ นะครับนะครับ แม่ขาวลูกแดงนะครับ หมื่นกว่าบาทนะครับ หมื่นกว่าบาท ว่าน่ะเพิ่นซื้อ เพิ่นได้กันแล้วนะ รอยเนื้อ หมานนะครับ โอ้ ผู้ รอรอแดงแดง แดงดีเนี่ย สะดือสวยอยู่นะครับ เบิ่งไข่กัน เบิ่งไข่กันนะ ร้อนๆ พอพันจะบาทนะครับพอพัน
อ๋อพันหมื่นสี่พันหาครับ
หมื่นสี่พันห้าร้อยครับหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับ แดงดีนะครับ แดงเข้มดีนะครับ หมื่นสี่ห้าร้อยนะครับแดงดีเข้มดีนะครับไข่ใหญ่ไข่สองหน่วยอยู่ ไข่ใหญ่ไข่สองหน่วยครับยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่นะครับ เอาไปเข่าคอกไว้ นะครับไว้เถอะเสื่องน้ำบานได้อยู่นะแดงดีนะครับ มักสายแดงๆ <laughs> ว่าหนังหนาดีนะครับหนังหนาย่นดีนะครับคุณหนังหนาย่นดี ขอบหูดำแข้งขาดำ ไข่ดำนะ ครับโครงสร้างใหญ่เวลาชีดใหญ่นะครับชีดใหญ่เบือเรื่องดีสวยอยู่นะครับ เบื้องเบื้องหนังมันหนังย่นครับนะ ครับแดงเข้มดีนะครับ แดงเข้มดีนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
แปดแปดสอง
แปดแปดสอง
สี่แปดสี่สี่
สี่แปดสี่สี่หนึ่งสนใจโทรมาสอบถามเลยสูงประมาณร้อยยี่สิบบวกนะครับ หนุ่มน้อยร้อยยี่สิบบวกโอ้ย ไปขายแล้วร้อยเนื้อนะครับ คุณนะ ทรงสิ ร้อยใหญ่นะครับได้ขายแล้วนะครับ ครับ สายงัวจอย หมื่นกว่าบาท
น้อยว่าได้จะสร้างแม่มันนะ ไปขุนเอาเงินนั่นน่ะ
อืม
ขุนมันชั่วคราวนั่นน่ะ
เมื่อนี้ก็พ่อเด็กพ่อไปได้นะครับเมื่อนี้ พ่อไปได้ รอยเนื้อรอยเนื้อ โอ้ เล่นี่ตัวจักบาทนะครับแบบนี้
หมื่นสาม
หมื่นสาม
หมื่นสอง
หมื่นสอง
หมื่นพัน
หมื่นพัน
เก้าพัน
เก้าพันนะครับเอาหมื่นสามหมื่นสองหมื่นพันเก้าพันนะครับ โอ้ รอยเนื้อนะครับ
งัวเล่งัวเล่
งัวเล่นะครับสูงร้อยสิบห้าบวกร้อยยี่สิบนะครับ งัวเล่งัวเล่นะครับ รอยเนื้อหนุ่มน้อยรอยเนื้อชะโลเล่ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
บ่มีเบอร์ครับ
บ่มีเบอร์นะครับครับครับ มาขายตลาดเพิ่นบ่สะดวกไปส่งนะครับเอานี่นะครับราคาประมาณนี้นะครับรอยเนื้อนะครับชะโลเล่นะครับ ไปน้องงัวถือ <laughs> งัวถือไปไกลก็เมื่อยบ่คุ้มค่าน้ำมันนะ <laughs> ครับ ไล่ไง วัวเนื้อ ค่าเจ้าบาทนะครับแบบนี้
สองห้า
เศร้าหาน้องเปิดนะ มันอยากนะครับราคาเปิดนะครับ เศร้าห้าสั่งเอาตรงนี้ครับ ครับใหญ่ยาวนะครับร้อยสี่สิบยาวๆนะครับ ครับรอยเนื้อรอยเนื้อนะครับ ชาโลเล่สูงร้อยสี่สิบบวกนะครับยาวๆนะครับ ราคาเปิดเศร้าหานะครับ ต่อแดงแต่หมื่นเจ็ดมันขึ้นไป <laughs> สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์
เจ็ดแปดเจ็ดสาม
เจ็ดแปดเจ็ดสามนะครับผู้ใดสนใจร้อยเนื้อนะครับ ชาโลเล่แน่นๆนะครับ เนื้อแน่นๆนะครับ สาวห้าสาวห้าเปิดครับ
ห้องนี้เท่าหา
ห้องนะครับต่อได้คือเก่า
ต่อได้อยู่
ต่อได้ <laughs> ครับ สาวใหญ่
เอาใหญ่ครับ
ครับ สาวใหญ่พร้อมผสมร้อยถ่ายร้อยห้าสิบอยู่นะครับใหญ่ยาวนะครับสวยนะครับสูงใหญ่ยาวนะครับ เครื่องดำๆนะครับ นะครับนมสี่นะครับเอาน้ำเมือก ออกคือคุณนะ ใหญ่นะครับ โครงสร้างใหญ่ๆนะแข็งนะครับ
แข้งขาดีรับประกันทุกม่องครับผม
ครับ ประกันแข้งขานะเปิดราคาอะไรไปไหนนะครับ
ลองลองไว้เท่าแปดครับผม
สองหมื่นแปดพันนะครับ นะครับเปิดไว้ราคาไว้นะครับอานมดีนมซีเครื่องดำนะครับ ค่ายร้อยห้าสิบมีนะครับ สาวพร้อมผสมนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
ศูนย์หกสองศูนย์สาม
ศูนย์หกสองศูนย์สาม
หกสี่เจ็ดห้าห้าครับผม
หกสี่เจ็ดห้าห้านะครับสนใจนะครับห้อยตีไทยเจริญนะครับสนใจทุกมาสอบถามมึงครับ ใหญ่มันคุณนะใหญ่ยาวแดงนะครับ ใหญ่ยาวแดงสูงจนเทินนะครับใหญ่โค้งสั่งใหญ่นะพร้อมผสมนะครับ นะประกันแข้งขานะครับเอาไปผสมเอานะครับ เขา ฟัน แขวคู่ครับเนี่ย
พอดีครับผมยังกำลังขึ้น
เนี่ยแขวแขวพึ่งจุดนะครับ ฟันแท้หนึ่งคู่นะครับกำลังขึ้นนะครับตัวใหญ่ตัวดีนะคุณนะ ครับแดงใหญ่ยาวโค้งสั่ง <laughs> นะครับเอาแข้งขาดีเมื่อประกันแข้งขานะครับคุณนะครับ มือนี้ ย่างไปเบิ่งใจเย็นๆคือกันเนาะ เสียงกระดิ่งคือดังดีนะ เสียงกระดิ่งคือดังดี <laughs> ได้กันแล้วบ่ครับเนี่ยอยากแก้บาทนะครับแบบนี้
พันห้า
เท่าไหร่นะครับ
หกพันห้า
หกพันห้าร้อยเป็นหนึ่งเอาราคาเปิดเรื่องนะครับ โอ้นะครับแต่ว่ากระดิ่งนี่ดังดีแท้ <laughs> เสียงใสดี <laughs> หกพันห้าร้อยน้อยๆนะครับเอาผู้ใดมากนี่น้อยๆสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่ห้าศูนย์
สี่ห้าศูนย์
สามศูนย์เจ็ดสอง
สามศูนย์เจ็ดสองเอาเนี่ย หกพันห้าร้อยนะครับ ครับสาวน้อยนะครับ สูงร้อย สิบห้าบวกร้อยยี่นะครับ นะครับออกเป็นไทยกลางนะครับไทยกลางนะครับ โอ้ งัวเลี้ยงคักแหล้วเพราะว่ามันกระดิ่งมันดังดี <laughs> กระดิ่งมันดังดีแฮงนะงัวครับ โอ้งัวนะครับงัวกระดิ่งดังดีแฮงเนี่ยครับ มื้อนี้ มีงัวผอมๆก็มีอยู่เดะครับ งัวผอม มื้อนี้ ฝนนะครับฟ้าท้องฟ้าปิดนะครับฟ้า นะครับฝนกำลังมานะครับ มื้อนี้ก็ถ่ายยากจักหน่อยนะครับ ว่าได้ขายตัวนี้ได้ขายแล้วปานใดนะครับนี่ ยี่สิบห้าขายราคานะครับเอาราคาอีกนิด
เฮ็ดตัวสิเมื่อเฮ็ด
คุณนะใหญ่นะครับสูงร้อยสี่สิบบวกนะครับยี่สิบห้านะครับเอา ราคาเนื้อขยับตึงขึ้นอยู่นะครับวันนี้นะครับ ตึงอยู่นะครับ ยี่สิบห้าว่ามันได้ขายนะครับ